ผมติดตามแต่โดนแล้วโดนไปไหน โอ้
ตั้งแต่บอสโจมาออดิชั่นกับอีหล่า
โอ้ แม่นบ่
ติดตามพ่อโจมาดนมาก
ติดตามพ่อโจมาตั้งแต่พ่อโจมาสมัครกับแม่หลังเวที
แล้วก็ให้จักรูปอี
โอ้
ไม่ยังหรอกไม่ยังมา
โอ้ย
โอ้ย พี่น้องครับนี่คือ FC อีหลาครับนี่ครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ
โอ้ย กัดดีเลยวะ แล้วเพื่อนก็จะไปบอกแม่นุชจะได้บ่นี่ ไปสกัดบ่นี่บ่ได้เกิดบ่นี่ เอาไทยนี่ก็ได้เอาไทยไทย
หันมาหันมาหันมา
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจและขอบคุณท่านฐานิชเทียนทองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วดังๆอีกครั้งครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน และความบันเทิงบนเวทีแห่งนี้
จะเห็นกล้องเอา เดี๋ยวเปิดไฟให้พี่น้องครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อม
นี่มีไฟด้วย
มอบความสุข ความสนุกสนานให้กับ
พอดีเอาไฟมานะครับพี่น้องครับ
ในลำดับต่อจากนี้ไป เป็นหน้าที่ของน้องอุ๋งอิ๋งปรบมือต้อนรับอีกครั้งครับ
ไทยเด้อเจ้าไทยลูกสาวเด้อเขาจะว่าบ่ไทยอีกเด้ ลูกมาแล้ว เออพยายามแอดมินไทย
พอโจหัวเราะเอ๊ะ
เออโอ้ย
โอ้ย ไม่ยังดอกเดี๋ยวมันก็ฮู้เดี๋ยวมันก็เข้าใจดอก
พี่น้อง
FC เพิ่นนี่อยู่ นี่พ่อนนท์สวัสดีครับพ่อนนท์ เอาพ่อนนท์คือบัดเอาอุ้งยิงมาแม่พ่อนนท์ พ่อนนท์
ตอนแรกว่าสิใส่ชุดสมที่ว่ามันจอง
เสียนะครับเสียพ่อนนท์นะครับนี่ FC อีหลาครับพี่น้องครับนี่แหละครับคำว่าไอดอลอีหลีได้พี่น้องครับ เนี่ยเห็นไหม นี่ครับ แจ้งบ่มันแจ้งบ่เอา เดี๋ยวเปิดไฟให้เปิดไฟให้ เนี่ยไฟพร้อม มันจัง มันจะได้มันจังแจ้ง พี่น้องนี่แหละ วัยรุ่นเดียวกันเห็น อีหลาครับเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลเนาะ นี่ด้วยพระโจ
เพิ่นบอก1 2 3ตามเพราะคนไทยหมดเอง
ครับจังเห็น เพราะไฟมันไม่สว่าง
พี่แมนอ่อนวัน
แมนแมน ที่สี่เลย
ก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องนะสำหรับกลุ่มปิดครับ กลุ่มปิดนี่ ถ้าเป็นรายวันเนี่ยบางคนผมว่าสะดวกรายวันเนี่ย เพราะว่า วันละ129 บาททุกวันเพราะว่า
มาแล้ว EDM มาเนี่ย
ปล่อยเลยปล่อยเลย ยอมยอมยอม
ผมว่าเอาไปหาซะยังไงอีกตอนนี้ไปไทยยังเด่นแล้วกัน
เพราะว่า พี่แมนมณีวันนะครับรับเชิญชูมือนะครับ เห็นไหมครับมืดไหม เดี๋ยว
เปิด EDM แล้วครับ โอ้
โอ้นี่ครับ พี่น้อง FC ตอนนี้ก็เปิดงานแล้วนะครับผม นี่เดี๋ยวหลาก็จะไปเตรียมตัวแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นช่วงแต่งหน้า ขึ้นช่วงคอนเสิร์ตนะครับ
ไปโดดๆนี่ล่ะ ไปเปลี่ยนเสื้อเต้นหน้าห้าน
แม่ต้องไปถอดเมสออก บอกก็ครับ
มื่อนี้เป็นงานฟรีนะครับพี่น้องครับวันนี้เป็นงานฟรีแต่ว่าสำหรับผู้ใดไม่สามารถที่จะเข้ามารับชมรับฟังกันหน้าเวทีได้ก็เข้าไปที่กลุ่มปิดครับวันเดียว129 บาทพี่แมนรับเชิญทุกวันนะครับ พี่แมนรับเชิญนะครับ ทุกวัน นะครับ เดี๋ยวพาไปซองเบิงดันนา
เมียใจไรมักเมียก่อน
เมื่อยครับมักบัวเขาไป
เมียมักเมียเขา
สุดยอดวะ
คือเพลงไหม
อาจจะสั่นตัวนั้น
เมียครับมักเมียเขา
นะครับมักเมียเขา
ได้เห็นเลยเนาะแนวคนมันมัก แต่มันเป็นเมียเขาป่ะน
เออ
มันเป็นเมียเขานี่กี่บาจังไดเอา
ที่ว่า
ประมาณอาทิตย์หนึงได้ฟังไทยครับ
พี่เดียว ว่าสิลองแก้
เพลงใหม่พี่แม่นครับคือกระแสอย่างต่อเนื่องที่เขาบอกไว้ประกาศไปอย่างชัดเจนแล้วว่า3เพลงอย่างต่อเนื่อง ครับ
อันนี้เป็นกอลัม
ก่อนล่ำซึ่งเป็นเพลงล่ะเป็นเพลงก่อนล่ำ บ่แม่นก่อนล่ำจ๋าอย่างเดียวเด้เป็นเพลง
ไก่มาในเนี้ยประมาณว่า
ก่อนล่ำ
ละเลียวเบิ่งเมียเนาะเขานั้นคือว่าปันใส่สายเดียว
เออ กับประมาณแนวนี้แต่ว่ามันเสียงบ่แม่นแนวนี้
ละเลียวละเลียวเบิ่งเมียเนาะเขานั้น คือว่าปันใส่สายเดียวเมียเจ้าของผันเหี่ยวนอนตาเหลี่ยมมองมองสายสินคองอยู่คอง
สายเดียวสายสิน
จอยกะจอยกะเด้อสิเลยเนาะ
แม่น
สไตล์นี่นะมักเมียเขาสะอ่อน
สไตล์ครับ คือ
เอาเดี๋ยว
ครับ
เมื่อติดบ่จะได้ก็ได้
ตัดเสียงออกเอา
เอาได้อยู่บ่
ได้
บ่ติดเพลงนี้บ่ติดผมเคยลงแล้วบ่ติดบ่ติด
ดีป่ะ งั้นอยู่ป่ะ
เพลงนี้ล่ะแม่นบ่ติด
ไปเฝ้ามาหาเฝ้าไปตัดต่อคลิปลง
ครับ คือมันก็เป็นโปรเจกต์นะครับพี่น้องครับเป็นโปรเจกต์ที่ถูกวางไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ 3 ผลงานเพลง
พี่น้องขอบคุณไปม้วนน้ำกันเลยครับจากนี้ยาววันที่ 3พี่แมนมารับเชิญทุกวัน
นะครับ นี่ มื้ออื่นอยู่ตลาดกินซ่าพี่น้อง นี่
เอาเมื่อใดก็ไปเรียนยุคห่างห้องยาสุภาพไหม
มื้อใดครับ
บางบอลไหมเมื่อใดบางบอล
บางบอนต้องถามบอสเพราะว่ามื้ออื่นอยู่กินซ่า กินซ่าแล้วไปใส่กินซ่าแล้วก็วันที่31อยู่ไสครับ บ่แม่น31บ่ครับ
จังว่าผมคิวงานอยู่ใส่ละพี่
สวัสดีครับบอสมีอะไรฝากไหม
อ๋อ สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับ
ดูคนชม
เป็นแฟนที่น่ารักนะครับ เป็นแฟนที่น่ารักนะครับขอบคุณมากมายเลย
เอาขอบคุณเลยครับพี่น้อง
คือเข้ากลุ่มทุกวันนะครับ
ครับผมใช่ใช่
129บาทแล้วก็มี
กลุ่มก็
มีพี่แมนมณีวันมาทุกวันเลย
129 บาทนะครับพี่น้องครับวันละ
ทุกวัน
ครับแล้วก็เจอกับการชัยทุกวันด้วย
นี่นะครับ
ใช่ครับอันนี้มาทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ศิลปินดังนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ป๋าชนะใดใจดำซิงเกิลใหม่ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีครับ
เร็วๆนี้ครับ
ก็ติดแต่สิพี่ซิกี้
จากใครแต่งครับ
ผมเคยลงแล้วบ่ติด
อาจารย์ตันครับ
เดี๋ยว
ตันเรานะครับ
ก็ดีเป็นสตอรี่ของเราด้วยกัน
แมนครับผม
เทสอันท่อนหลังนี่ละก่อน
แล้วก็อาจารย์บุญหลงครับ
นี่แหละปึ๊บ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 เนี่ย
ยอดครับ
ครับนะครับ กำลังลองไฟโอเคนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับพบปะกันในกลุ่มปิดก็ได้นะครับพี่น้องถ้าใครบ่ได้มาบ่ได้เนาะพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ